ครับสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมบอยยอดชายสลาธิชัยครับเป็นนายหน้าอสังหาของบริษัทวินเนอร์เอสเตทนะครับวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูบ้านหลังนี้หนึ่งหลังนะครับตำแหน่งที่ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด แล้วเข้ามาทางปรีดีพนมยงค์ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็จะอยู่ในซอยของพัฒนาเวศ สิบสอง ทางหน้าบ้านเนี่ยควรจะประมาณ หก เมตรนะครับแล้วก็ด้านหน้าบ้านประตูสวยงามครับประตูสามารถเปิดอัตโนมัติ ไม่ใช่เปิดแค่สุดนะครับสามารถเลี้ยวกลับเข้าไปได้ด้วยเป็นการออกแบบที่สุดยอดมากครับทำให้มีที่จอดรถเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราจะไม่เสียที่จอดสามารถจอดตรงนี้ได้อย่างเงี้ยประมาณสองคันเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยได้อีกสามคันรวมหมดเนี่ยภายในบ้านจอดได้ห้าคันนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยคือหนึ่งร้อยยี่สิบตารางวาสร้างเกือบเต็มพื้นที่เลยครับก็จะมีด้านข้างซ้ายขวาด้านหลังนิดหน่อยนะครับ แล้วเราตามเข้ามาดูเลยครับบ้านหลังนี้สวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นทางเข้าหน้าบ้านเลยนะครับคือบ้านสร้างจาก เอส ซี จี Harm นะครับความสูงจะอยู่ประมาณ สองจุดแปด เมตรจะเป็นทั้งหมดสามชั้นนะครับสูงชั้นละ สองจุดแปด เมตรนะครับกระจกรอบบ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะเป็นกระจกสามชั้นนะครับกันความร้อนได้ดีมากนะครับแล้วก็จะเป็นกระจกกันกระสุนด้วยนะครับส่วนตัวบ้านเนี่ยจะรองรับแผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด ริกเตอร์นะครับแล้วก็ภายในบ้านเนี่ยจะมีปรับอุณหภูมิเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนั้นเราตามมาดูห้องถัดไปด้วยนะครับก่อนจะไปถึงห้องถัดไปเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับจะมีสัญญาณกันขโมยนะครับที่นี่จะมีติดไว้เรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญมีกล้องวงจรปิดทั่วบ้านนะครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวครับทั้งภายในและภายนอกด้วยที่เห็นเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ยังอยู่นะครับมีบางส่วนที่ผู้ขายนำออกไปเท่านั้นครับที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับถัดเข้ามาห้อง ห้องนี้ผมชอบมากครับเป็นห้องนั่งเล่นเหมือนเป็นห้องทานข้าวด้วยนั่งเล่นด้วยดูทีวีนะครับทางซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็นตู้โชว์สวยงามครับคลาสสิกมากนะครับออกแบบมาแทบจะไม่เคยเห็นแบบนี้เลยน้อยมากตรงนี้เป็นบาร์น้ำนะครับนั่งเล่นนะครับแล้วก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารที่สามารถพับได้ด้วยนะครับจะมีมุมนั่งเล่นมีตรงนั้นเป็นที่อ่านหนังสือนะตรงนี้เหมือนเป็นห้องหนังสือเล็กๆแล้วจุดเด่นที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยจะออกไปที่ระเบียงครับระเบียงด้านนอกนะครับที่มีการปลูกต้นไม้นะห้องถัดไปครับเป็นตัวเชื่อมระหว่างที่เมื่อกี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ห้องอ่านหนังสือนะครับเข้ามาเนี่ยจะเป็นครัวสวยงามมากครับเป็นครัวเทศนะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเป็นเกรดพรีเมียมนะครับสิ่งที่สำคัญเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งหมดอุปกรณ์ไฟฟ้า อยู่ที่นี่นะครับ จุดเด่นที่สำคัญเลยก็คือทางด้านนี้ครับ เราสามารถเปิดประตูเชื่อมออกไปได้นะครับ เป็นห้องครัวไทยจะมีห้องแม่บ้านนะครับ ข้างนอกตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องครัวไทยนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับห้องแม่บ้านทั้งเส้นเลย แบบจัดเต็มเลยครับ แบบร้านอาหารเลยนะครับ ทุกอย่างเพราะว่าผู้ขายที่นี่ชอบทำอาหารครับ ก็เลยทุกอย่างจัดเต็มเหมือนร้านอาหารเลยนะครับ ส่วนโซนทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นห้องแม่บ้านครับที่แบ่งแยกชัดเจนนะครับ ก็คือเป็นสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับ ส่วนด้านถัดออกไปจากห้องครัวตรงนั้นก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนเล็ก ครับห้องนี้จะเป็นห้องรีดผ้านะครับ ก็เป็นเครื่องซักผ้านะครับซึ่งซึ่งติดกับห้องครัวไทยที่เมื่อกี้เราไปดูมานะครับ เป็นห้องติดกันเลยนะครับ แยกเป็นสัดส่วนชัดเจนนะครับ มาจากห้องครัวนะครับ ห้องครัวเทศเดินเข้ามานะครับ ทางซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ห้องนอนนะครับห้าห้องน้ำส่วนทางด้านขวามือผมนะครับ ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ เป็นของผู้ใหญ่ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็ทางขวาด้านนอกเนี่ยก็จะออกระเบียงนะครับ เหมือนคล้ายๆห้องนั่งเล่น อีกจุดหนึ่งที่สำคัญของบ้านหลังนี้นะครับ อย่างที่บอกครับบ้านหลังนี้เนี่ยเราสร้างโดย เอส ซี จี Harm จุดเด่นของบ้าน เอส ซี จี Harm นี่ครับ จุดนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิภายในบ้านนะครับ เกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยไม่ร้อนนะครับ ถ่ายเทสะดวกนะครับ สิ่งที่สำคัญของบ้าน เอส ซี จี Harm เห็นเห็นจุดตรงนี้ไหมครับ เราสามารถเปิดลงไปนะครับ ข้างล่างเนี่ยจะมีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เซนมีประโยชน์ในการลงไป service คนที่ลงไป service เนี่ยสามารถนอนลอดเข้าไปนะครับ จะง่ายต่อการ service ด้านขวามือผมเนี่ยครับจะเป็นตู้ built-in นะครับ เป็นที่เก็บรองเท้านะ ถัดมาเนี่ยจะเป็น เหมือนห้องควบคุมไฟครับของบ้านทั้งหมดนะครับ ภายในหลังนี้นะครับ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ เก็บเป็นจุดเดียวที่เดียวนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้นสอง ตอนนี้เราขึ้นไปดูชั้นสองพร้อมกันนะครับ คือหลังนี้จะมีชั้นสองและชั้นสามนะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีทั้งหมดสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ แต่แต่ละห้องตกแต่งไม่เหมือนกันเลยนะครับ คือผู้ขายเนี่ยออกแบบมาต้องบอกว่าสวยงามมากๆ แต่ละห้องเนี่ยออกแบบจากความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ขึ้นมาชั้นสองเนี่ยทางขวามือผมจะมีหนึ่งห้องนอน ส่วนทางซ้ายมือผมก็จะมีอีกหนึ่งห้องนอน เท่ากับว่าชั้นสองจะมีสองห้องนอนนะครับ เราตามไปดูห้องแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงห้องนอนเนี่ยก็จะมีตรงนี้เล็กๆนะครับ ทางเข้านะครับ แบ่งเป็นสัดส่วนเพื่อแยกส่วนออกมา ก็จะเข้าไปด้านใน pattern ของห้องจะประมาณนี้ครับ ทางขวามือผมเนี่ยจะเป็น กระจกใสนะครับ ซึ่งเป็นกระจกรอบทิศทางอยู่แล้วนะครับทางชั้นสองนะครับแล้วก็จะมีเตียงนอนมีเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ที่นี่ต้องบอกก่อนว่าใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหมดนะครับทั้งหลังเลยนะครับจะมี built-in เป็นตู้เก็บของเรียบร้อยมากครับแล้วก็ถัดเข้ามาซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็น walk-in closet นะครับเก็บเสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีตรงโต๊ะแต่งหน้าจะมีห้องน้ำผมว่าห้องนี้เป็นห้องที่เล็กที่สุดของสามห้องข้างบนนะครับบางหลังถือว่าเป็น master ได้เลยนะครับนั้นเรามาดูระบบของชั้นสองนะครับมาดูตัวนี้นะครับเป็นห้องกรองอากาศนะครับหลักการก็คือต่อเชื่อมมาจากชั้นหนึ่งนะครับเหมือนคล้ายๆระบบกรองอากาศของบ้านเราที่ตัวเล็กๆแต่หลังเนี้ยเหมือนกรองอากาศทั้งหลังเลยนะครับเดินมาตรงนี้ครับกด เครื่องกรองอากาศนะครับคือจะปรับอุณหภูมิภายในบ้านนะครับจริงๆตามหลักแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเปิดแอร์เลยก็ได้ข้างในก็จะไม่ได้ร้อนเหมือนข้างนอกมากนะครับแล้วก็จะมีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยคือตัวกรองเนี่ยครับถ้าจะเห็นเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นตัวสีแดงเนี่ยจะดูดอากาศออกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเห็นตัวสีเขียวเนี่ยคือเขาจะกรองอากาศเข้ามาตอนนี้เรากลับเข้ามาดูอีกห้องหนึ่งของชั้นสองนะครับส่วนตัวผมนี่ถือว่าเป็น master ได้หมดเลยครับห้องใหญ่มากนะครับห้องนี้เนี่ย ตกแต่งโทนสีสวยงามมากครับเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้องทำงานนะครับทางขวามือผมเนี่ยจะเป็นห้องสมุดเล็กๆเก็บหนังสือแล้วก็สามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้นะครับสิ่งที่ชอบคือโทนสีสวยงามมากครับมีแอร์แยกเป็นสัดส่วนด้วยนะครับเดินเข้ามาเนี่ยจะเป็นห้อง walk-in closet สวยงามมากครับเป็นโทนสีขาวนะครับมีโคมไฟ แล้วก็แยก ออกมาเป็นเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับเนี่ยก็จะมีตู้เก็บเสื้อผ้านะครับที่สำคัญมีแอร์ทุกห้องเลยนะครับจะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะครับตัดเข้ามาครับเป็นห้องนอนนะครับที่มีเตียงสองเตียงนะครับเป็นเตียงขนาดใหญ่สองเตียงเลยนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะนั่งเล่น แล้วก็จะมีเป็นช่องแสงเหมือนเป็นหน้าต่างนะครับทั้งด้านหน้าเราแล้วก็ทางซ้ายมือของผมเนี่ยครับจะเป็นทั้งหมดเลยนะครับ นั้นเราขึ้นไปดูห้องสุดท้ายครับสวยงามมากเหมือนเป็นห้องสูตรคอนโดอีกหนึ่งห้องนะครับห้องเมื่อกี้ว่าสวยแล้วห้องนี้อาจจะสวยกว่าก็ได้นะเป็นทางบันไดขึ้นชั้นสามนะครับเพดานสูงมากนะครับขึ้นมาเนี่ยตรงกลางนะครับมีที่วางของ แมทกับตัวบ้านเป็นไงบ้างครับสีสันแค่สีก็ตอบโจทย์แล้วนะครับห้องนี้เปรียบเสมือนเป็นห้อง home theater เล็กๆเลยนะครับแล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นมีโซฟานั่งเล่นมีเฟอร์นิเจอร์คลาสสิกมากครับด้านนี้ก็คือจะเป็นนะครับหน้าต่างนะครับแสงเข้าเพื่อประหยัดไฟด้วยนะครับถัดเข้ามาเป็นห้องนอนอันนี้ก็จะตกแต่งเป็นอีกหนึ่งสีนะครับออกเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับผ้าม่านเป็นสีเขียวอ่อนแล้วก็มีกระจกด้านข้างมีหน้าต่างนะครับมีโต๊ะทำงานก็มีตู้ built-in วางทีวีนะครับ สวยงามมากครับ เหมือนผมว่าเป็นห้องสูทคอนโดใหญ่ห้องหนึ่งเลย มีเตียงนอน ทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างช่องแสง ข้างหน้าเนี่ยมีระเบียงนะครับ จริงๆชั้นสองห้องใหญ่เมื่อกี้ก็มีระเบียงแบบนี้นะครับ สามารถเดินออกไปด้านนอกได้ ตามผมเข้ามาอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้เป็นห้อง walk-in closet นะครับของห้อง master ใหญ่ เป็นโทนสีเดียวกับห้องนอน วัสดุเกรดพรีเมียมเช่นเดิมนะครับ ห้องนี้ก็จะมีแยกออกมาหนึ่งห้อง แล้วก็มีแอร์แล้วเนี่ยครับเป็นระบบกรองอากาศ ที่ผมบอกว่าเป็นสีเขียวเวลาที่ปล่อยอากาศออกมา ตรงนี้จะเป็นกระจกนะครับ เป็นช่องแสงเหมือนเดิม ถัดมาจาก walk-in closet เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ ตรงนี้เนี่ยผมพาออกมาดูระเบียงด้านข้างนะครับ ที่มาจากตรงที่จอดรถนะครับ เป็นโต๊ะนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยทางซ้ายมือผมก็จะเป็นห้องที่เรานั่งรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อมาสามารถเปิดออกมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะครับ เดินตามเข้ามาเนี่ยก็จะมีการ ปลูกต้นไม้นะครับ รอบๆตัวบ้าน แล้วก็จะสามารถเชื่อมต่อกับทางห้องนอนที่เป็นห้องชั้นหนึ่งห้องนอนแรกที่เรามาดูกันนะครับ ชั้นหนึ่งสามารถเปิดออกมาจากตรงนี้นะครับ อันนี้คือเจ้าของบ้านมีการปลูกต้นไม้มีกระบองเพชร เยอะพอสมควรเลยนะครับ เราก็เดินเข้ามาถัดมาตรงนี้เนี่ยก็จะมา ด้านหลังครับ เอส ซี จี Harm ก็จะวางระบบแอร์ไว้อย่างนี้นะครับ ถัดเข้ามาตรงนู้นเนี่ยซ้ายมือสุดก็จะ จะเป็นถังเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับสองถังมาจากระบบของ เอส ซี จี Harm ทั้งหมดนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่เราไปดูบ้านมาทั้งหลังสวยอย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกไหมครับ ผมว่าตัวบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยมีเหมาะกับคนที่จะซื้ออยู่อาศัย หรือว่าซื้อลงทุนในอนาคตนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้ครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า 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 หก วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ